เอาสบายดีทุกคน นอกในไทยลาว สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวลาวได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมมายามญาติของทางพ่อเนาะ พ่อบ่าวลาวอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านครับ โทรหาเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าอยู่มาอีกประมาณสักกิโลกว่าๆ ก็ฮอดในบ้านแล้วว่าซั่น อยู่บ้านแรกเลยว่าซั่น ซ้ายมือเลี้ยวเข้าไปหา อยู่สี่แยก <coughs> เลี้ยวเข้าไปซอยแรกแล้วก็เลี้ยวขวา ซอยแรกแล้วก็อยู่สี่แยกเลย ติดสี่แยกเลยบ้านว่าซั่น ครับ ตอนนี้กำลังสิเข้า กำลังสิฮอดแล้ว บรรยากาศดีดีพี่น้องครับ ถนนหนทางนี่ โอ้ย ดีขนาด เลี้ยวหม่องประปาก็ได้ เลี้ยวหม่องนี้ก็ได้เพิ่นว่า เลี้ยวหม่องใดดี หม่องนี้ หม่องนี้ก็ได้ ซอยแรกนี่ล่ะ โอ้ บ้านไผ โอ้ บ้านหลังงาม สวัสดีครับ พากันเฮ็ดหยัง บ่ อ๋อ เดี๋ยวแวะเข้าไปหาพ่อก่อน เออ จำได้ จำเพิ่นได้ ญาติทางพ่อนั่นแหละครับ แม่นญาติเพิ่นหมดแหละ นี่บ่ สิมีหม่องร่มขายของนี่เพิ่นว่า อ๋อ อยู่เฮือนบ่น้อ โอ้ บ่ได้มาดนล่ะ สวัสดีครับ ครับ
ว่าแต่แม่นสิบ่ได้มาแวะอิหยังก็บ่ได้ บักม่วงก็บ่ได้ต่อยไว้ให้
ว่า
นี่บอกแล้วบ่อยู่แล้วไป พาเขาไปงานศพอุทุมพรพุ่น ไอ้นั่น สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ พ่อใหญ่เลินอยู่ไส
นี่เฮือนพุ่นล่ะ
สิล้มเลยได้นี่
เฮือนนกพุ่นไปซองเบิ่งแน่ พ่อให้ดีใจแน่
เอาไปรถ
ย่างบ่ได้บ่
ต้องจูงเอาแล้ว
เดี๋ยวกันเด้อ เป็นจั่งใด ย่างได้อยู่บ่ เออย่างดูหลาย เฒ่าแล้วก็ย่างยากแล้ว เดี๋ยวข้อยสิลงไปธุระก่อน เดี๋ยวดิ อันนี้ฝากเงินไว้นำเพิ่นให้ บ่าวลาวมาแบบฟ้าวๆ พอได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นครับ โอ้ บ่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวฝากเงินไว้นำเพิ่น ข้อยสิออกไปเลยเด้อ เดี๋ยวข้อยฟ้าว ฝากเงินไว้ให้พ่อใหญ่เลินนำแหน่
เอาให้บ่ได้ดอก แฮงบักนี่มา เออ บ่ได้อีหยังก็บ่ยัง มีแต่ซื้อกินเอา ที่ซื้อข้าว ข้าวเราก็เบิดพอดี
เออ เอาจัดการเอาโลด
คันมีแต่พ่อใหญ่สิบ่จ่มเลย
แม่ยิ แม่ใหญ่ติ๋มแล้วเพิ่นสิขายเท่าใดก็
ก็ซ้ำเก่าเราแล้วล่ะ 65,000 แต่มันข่อยจ่ายไปให้แล้ว 30,000
ที่นั่นบ่
เออ จ่ายเราไปก่อนละ 30,000 แล้วว่า มียามใดก็จั่งเอาให้เรา แต่ว่าตอนนี้เราบ่มีเงิน เราเฮ็ดเฮือนเราเบิดนั่น
วันนี้ไผอยู่ นาอีปิก นาอันพ่อใหญ่กา
ไผอยู่พวกคน พวกยายหนูนี่ไปอยู่ขอนแก่นเบิด ฮ้างเบิดละอยู่หั่น คันสิเอาก็เอา
อยากได้อยู่เด้อ อันนี้ เก็บเงินก่อน
เออ ก็บ่ได้ว่า ข้อยก็สิจ่ายเราไปก่อน
เดี๋ยวข้อยสิไปขี่ไปเบิ่งทางทุ่งนาจักคราว เดี๋ยวสิขึ้นไปเลย มันเสียเวลา
เฮือนก็ได้
กันเดี๋ยวข้อยไปก่อนเด้อซะ ลงนาแล้วก็สิขึ้นไปเลย ไปเบิ่งอันที่
เดินทางปลอดภัย เออ ผู้ใดก็ภาระคือกันแหละ
ฟ้าว ย่านบ่ทันเขา ไปแล้วครับ ไปเบิ่งที่ที่ว่าสิซื้อไว้พ่อครับ ออกมาหาเบิ่ง ไปเบิ่งที่ที่ว่าสิซื้อไว้ให้พ่อนะครับ ที่ของญาติพี่น้องกันนี่แหละ โอ้ ทางไปไฮ่ไปนาแคบ พอดีรถเลย เพิ่นสิขายประมาณ 60,000 70,000 นี่ละ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าพอซื้อไว้บ่ ก็พอไว้สิซื้อไว้ถ้าปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ไปสละพี่น้อง นี่ถึงแล้ว นี่ก็บ้านอ้าย บ้านอ้ายก็คือ คนละแม่ครับ เขาเว้าแนวใดเนาะทางไทย บ้านคนละแม่ แม่ผมอยู่ลาว เพิ่นเสียแล้วเนาะ นี่ทางนี้เพิ่นพ่อเดียวกัน แต่ว่าแม่อยู่ไทย นี่ครับ โอ้ บรรยากาศอยู่แบบเป็นตาอยู่ครับ โอ้ อยู่ตามทุ่งนาพี่น้อง บ่มีคนอยู่ เพิ่นขายของอยู่บ้านว่าหั่นนี่ โอ้ บรรยากาศดีแท้ ไป พาพี่น้องย่างไปเบิ่งที่จักคราว คือบ้านญาติทางพ่อครับ ที่พ่อเพิ่นแบ่งให้บ่าวลาวนี่ 3 ไร่บ่ 3 ไร่ก็หลายเติบอยู่เด้ โอ้ ปลูกมัน มันนา โอ้ แดดครับ <coughs> งานใดเนาะ โอ้ งานต้นผักอีทอนนี่ครับ ที่เพิ่นแบ่งให้ แต่บ่แม่นหม่องนี้ที่ซื้อเด้ อีกหม่องหนึ่ง นี่ครับ งานผักอีทอนนี่ เพิ่นยาวไปสุดพู้น เขตแดนต้นดู แล้วก็ยาวไปสุดพู้น เขตแดน ทั้งหมด 3 ไร่ ไป พาพี่น้องย่างไปเบิ่งหม่องที่ว่าสิซื้อ เพิ่นขาย 65,000 เนาะ พี่น้องกัน อีกไกลอยู่ นี่ครับ มีทาง เฮ็ดทางเข้าเถียงนาสะดวกสบายแล้วพี่น้อง เพิ่นหยังคือเพิ่นคือปลูกยางใส่แนวนี้เนาะ กรีดได้อยู่ โอ้ กรีดขายพร้อมแล้ว นั่นคือเถียงนา สมัยบ่าวลาวเด็กน้อยมาดำนาเนาะ โอ้ มาพักเถียงนี่ล่ะ ของกินหลายหลาย ใส่เบ็ดเนาะ ยามใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย ปลาเข้าเต็มละแถวนี้ ปลาหลายหลายเด้พี่น้อง ยามนี้แห้งแล้งเนาะ นี่เป็นเถียงนาเลยนี่ บักม่วงหลายขนาดพี่น้องเอ้ย คิดฮอดยามเด็กน้อย สมัยเป็นวัยรุ่น บ่าวลาวมาหาดำนา เถียงนาของพ่อครับ ก็อยู่ที่ของพี่นางนั่นแหละ ของพี่นางเพิ่น เพิ่นก็สิขาย เอิ้นจั่งใดเนาะ เพิ่นพาเอิ้นพี่นางกับพี่นางแหละ บ่ฮู้ว่า น่าจะเป็นแบบญาติกันนะ นี่เถียงนาครับพี่น้อง บ่มีคนอยู่ เถียงนาไฮ่กว่าบาท มีสองหลัง นี่ครับ โอ้ นี่เป็นป่านี่แหละครับ ที่ซื้อไว้ ยาวไปสุดพู้นป่าสวนยาง ก็บ่กว้างเลยล่ะ 60,000 65,000 บ่เพิ่นขาย สิยาวไปฮอดพู้นล่ะพี่น้อง ฮกคัก บ่มีคนเบิ่ง เป็นป่าหญ้าคา เดี๋ยวคันมีทุนก็สิมาปรับไว้ แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ บ่เฮ็ดหยังดอก หมายถึงว่าอยากปลูกต้นไม้ไว้ซื่อ เฮ็ดเป็นป่ายาวไปฮอดพู้นเลย ยาวไปสุดป่ายางครับ เอาละครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อน บ่าวลาวฟ้าวเดินทางต่อครับ โอ้ ม่วงสุกหลายหลายเลยนี่ ก็รอกิน บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อนเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ครับ สบายดี สวัสดีครับ เถียงนาน้อยคอยรัก ไปแล้วครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ